เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ 3.0V ปี 2012 คันนี้ขับ 2 นะครับ เป็นรุ่นโฉมหน้าแชมป์สีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับ ด้านหน้าแท้เดิมเลยนะครับ ล้อแม็กลมควันสวยๆแบบนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ อีกหนึ่งคันสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับคันนี้นะไมล์170,000กิโลนะครับขายราคา 625,000 บาทนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคอนโซลหน้าสีดำพวงมาลัย multifunction cruise control แอร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่นเดิมเกียร์ออโต้นะครับใครกำลังมองหานะครับรถ7ที่นั่งนะครับ ราคา 625,000 บาทนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีโตโยต้านะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ใครสนใจนะครับ 0917138864 นะครับใจทออโต้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ตอนนี้รถยังว่างอยู่นะครับเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆเลย สวัสดีครับ